ข้อนี้บอกว่านะจงหาจำนวนจริง x ที่ไม่เท่ากับศูนย์นะครับ ทั้งหมดที่ทำให้สมการนี้เป็นจริงนะสอดคล้องสมการนะครับ ก็คือทำให้สมการนี้เป็นจริง คราวนี้เรามาดูก่อนดีกว่าครับ แวบแรกมีความรู้สึกไหมว่ามันเยอะมันยากถูกปะโอ้โหอะไรเนี่ยนะวงเล็บยกกำลังสองส่วนสามนะวงเล็บยกกำลังหนึ่งส่วนสามเห็นไหมแต่ข้อนี้มันจะเริ่มต้นจากอย่างนี้ครับ คือพอน้องมองไปที่โจทย์ข้อนี้นะ ถ้าน้องเห็นความสัมพันธ์อันเนี้ย โจทย์ยากจะกลายเป็นโจทย์ง่ายทันทีเลย ก็คือ เฮ้ย ไอตัวแรกข้างในวงเล็บเนี่ยสิบสามบวก x ครับ ถัดมาเนี่ยตัวที่สองข้างในวงเล็บเนี่ยคือสิบสามลบ x และตัวทางด้านขวาในวงเล็บคือหนึ่งร้อยหกสิบเก้าลบ x กำลังสอง บางคนบอกความสัมพันธ์อะไรของมึงไม่เห็นเห็นเลยนะครับนะ แต่ถ้าน้องเห็นนะ มันคืออะไรครับ นี่นี่นี่เขียนไว้ตรงนี้แล้วกันสิบสามบวก x เนี่ยนะครับ ถ้าคูณกับสิบสามลบ x นะ มันจะเท่ากับอะไรสิบสามกำลังสองลบ x กำลังสองถูกปะมาจากสูตรแล้วหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังได้หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองและสิบสามกำลังสองเนี่ยคือหนึ่งร้อยหกสิบเก้าใช่เปล่าเออนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องเป็นชุดความคิดแรกที่เราจับความสัมพันธ์ได้นะไอ้นี่คูณกับไอ้นี่ได้ไอ้นี่ ถ้าให้นี่เป็น A ไอ้นี่เป็น B นะครับ ไอ้นี่ก็เป็น A คูณ B เห็นปะแต่ตอนนี้เรายังไม่สมมุติให้เป็น เอ บี นะ เราดูไปเรื่อยๆก่อน จากนั้นเนี่ยน้องจะเห็นว่าปกติแล้วเนี่ยยกกำลังสองส่วนสามที่ดูยากเนี่ยนะครับนะอ่าพี่ยกตัวอย่างนี้แล้วกัน A ยกกำลังสองส่วนสามเฮ้ยมันเขียนเป็น A ยกกำลังหนึ่งส่วนสามนะแล้วยกกำลังสองอีกทีได้ปะได้นะครับ เลขชี้กำลังซ้อนกันเอามาคูณกันเห็นปะหนึ่งส่วนสามคูณสองได้สองส่วนสามเพราะฉะนั้นถ้าไปได้ก็ย้อนกลับมาเป็นแบบนี้ได้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้พี่จะเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ มันก็จะกลายเป็นว่ามันก็จะกลายเป็นว่าสิบสามบวก x เนี่ยนะ ยกกำลังหนึ่งส่วนสามและทั้งหมดยกกำลังสองบวกกับสี่ครับนะไปคูณกับอะไรอ่าสิบสามลบ x คราวนี้ยกกำลังหนึ่งส่วนสามเช่นกันครับ แล้วทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ ส่วนอีตัวข้างหลังเนี่ยนะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนมัน เพราะมันยกกำลังหนึ่งส่วนสามเหมือนเพื่อนๆมันดีอยู่แล้วนะครับ มันก็จะกลายเป็นห้าแล้วก็คูณกับหนึ่งหกเก้าลบ x กำลังสองนะไอ้นี่เอาออกไปนิดนึงเกะกะนะฮะแล้วทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนสามนะอ่ะเขียนใหม่ตึ๊ดตึ๊ดให้มันไม่เกะกะอ่าได้เป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นความรู้ต่อมานะครับ เราต้องรู้ว่ายกกำลังหนึ่งส่วนสามแบบเนี้ยเห็นไหมยกกำลังหนึ่งส่วนสามแบบเนี้ยคือการเขียนรากที่สามนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะกลายเป็นอย่างนี้ฮะอ่ะนี่โชว์ให้ดูก่อนเนี่ย เห็นไหมมันสามารถเปลี่ยนเป็น นะครับรากที่สามของ a ได้นะครับตรงนี้ก็เปลี่ยนเลยครับ เห็นเปล่าเห็นเปล่ามันเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราว มันเริ่มแบบว่าเอ้ยคุ้นเคยมากขึ้นจากตอนแรกอะไรวะยกกำลังสองส่วนสามเห็นป่ะ มันเริ่มคุ้นเคยมากขึ้นครับติดอยู่ในรูปของรากที่สามซึ่งเราก็เคยเจอถูกป่ะอ่า นะครับมาเลยมาเลย หนึ่งหกเก้านี่ลบ x กำลังสองแต่ยังไม่ลืมนะไอ้นี่คูณนี่ได้นี่เนี่ยยังไม่ลืมนะอ่านะได้เป็นแบบนี้เห็นไหมเริ่มคุ้นเคยมากขึ้น จากนั้นพี่จะแทน ให้เป็นตัวแปร ab เพื่อให้มันมองง่ายโอเคไหมก้อนแรกนะแทนให้เป็น a นะครับพี่ก็บอกว่าอ่ะเปลี่ยนสีเพื่อความสวยงาม ให้ a เนี่ยมันเป็น รากที่สามของสิบสามบวก x และ b ครับ b ครับเป็นรากที่สามของสิบสามลบ x เห็นเปล่า และแน่นอนครับ ไอ้สองตัวนี้คูณกัน a คูณ b มันก็จะได้เป็นอะไรครับรากที่สามของสิบสามบวก x คูณกับรากที่สามของสิบสามลบ x โอเคไหมอ่าก็จะได้เป็นรากที่สามของสองตัวนี้คูณกัน นะครับก็คือสิบสามบวก x คูณกับสิบสาม ลบ x เห็นปะ อันนี้มาจากไหนครับ มันมาจากแบบ รากที่สามของ a คูณรากที่สามของ b ใช่ไหมได้รากที่สามของ a คูณ b มันมาจากตรงนี้นะโอเค เพราะฉะนั้นพี่ก็อ่ะรวมเป็นรากที่สามเดียวกันเลยแล้วก็ข้างในคูณกันและสองตัวนี้คูณกันได้อะไร หนึ่งหกเก้าลบ x กำลังสองเห็นไหมเพราะฉะนั้นไอ้นี่มันก็เขียนนิดนึงนะเท่ากับ รากที่สามของ หนึ่งหกเก้าลบ x กำลังสองเห็นไหม นี่นะไม่งงนะก้อนนี้ใช่ป่ะครับคือก้อนนี้ถูกป่ะ มีค่าคือตรงนี้เห็นป่ะก็เอามาแทนทันป่ะเพราะฉะนั้นสรุปเลยครับ การแทนเป็น a เป็น b แล้วก็เป็น a คูณ b เนี่ยเพื่อให้มันมองง่าย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นอะไรครับแทนเข้าไป a ยกกำลังสอง บวกสี่คูณ b ยกกำลังสองเท่ากับห้าคูณกับ a คูณ b เห็นไหมตัวนี้ a คูณ b อ่ะพี่ก็แทนเข้าไป สวมเข้าไป ก็จะได้เป็น a กำลังสอง บวก สี่บี กำลังสองเห็นป่ะเท่ากับ ห้า a คูณ b เห็นไหมครับซึ่งถ้าเกิดว่าน้องตามกันมาเรื่อยๆเนี่ยไม่มีหลุดอยู่แล้วนะครับนะแทนให้เป็น a b เพื่อให้มันมองง่าย จากนั้นบางคนบอกพี่แล้วไงต่อพี่ครับนะตรงนี้ต้องใช้ความรู้เรื่องการแยกตัวประกอบเล็กน้อยนะครับย้าย ห้า เอ บี ไป ให้ขวามือเป็นศูนย์นะเอาย้ายไปครับ เป็น a กำลังสองใช่ไหมลบ ห้า เอ บี แล้วก็บวกกับ สี่ บี กำลังสอง คือเด็กหลายคนน่ะที่แยกตัวประกอบคล่องเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเวลาย้าย ห้า เอ บี มาเนี่ยมันจะไม่ได้ไปต่อท้าย สี่ บี กำลังสองนะมันจะต้องไปเสียบตรงกลางเห็นปะย้ายจากบวกไปเป็นลบโอเคไหมเพื่ออะไรเพื่ออะไรเพื่อแยกตัวประกอบ เพราะฉะนั้นตรงนี้ขออภัยด้วยนะครับถ้าน้องมอต้นและยังไม่ได้เรียนเรื่องการแยกตัวประกอบมาดูมันอาจจะงงๆเล็กน้อยเฮ้ยเป็นทำไมวะนะครับนะทำยังไงวะนะแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องจะสอบสอวนนะครับถึงน้องจะอยู่มอต้นก็ตามน้องต้องแยกตัวประกอบแบบนี้เป็นนะเพราะฉะนั้นจัดเลยครับพี่แยกนะโอเคนะตรงนี้แล้วกันที่มันเหลือ เห็นไหมใช้ทรัพยากรให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด แยกยังไงครับ a กำลังสองลบ ห้า เอ บี บวก สี่ บี กำลังสองแยกเป็นสองวงเล็บน้องจ๋า ดูพี่นะดูพี่นะแล้วถ้าตามไม่ทันจริงๆแบบเฮ้ยตรงนี้ลืมไปแล้วหรือยังไม่ได้เรียนไปทบทวนเพราะว่าสอวนมันออก นะครับ a กำลังสองแยกเป็น a กับ a น้องจ๋า เห็นปะ เออ ลบบวกแยกเป็นลบลบอ่าคุณคุ้นไหมคุณคุ้นไหม <laughs> นะนะบอกพี่ลืมไปหมดแล้วนะครับจากนั้น สี่ บี กำลังสองเนี่ยก็จะแยกออกมานะครับ นะ สี่ บี กำลังสองแยกออกมาเป็นอะไรกับอะไรนะใครเหรอคูณกันได้ สี่ บี กำลังสองแต่จะต้องทำให้พจน์กลางเป็นลบ ห้า เอ บี นะครับ เพราะฉะนั้นลองดูนะรูดองรูดองลองดูแยกเป็น b คูณกับ สี่ บี ไหม อ่า b คูณกับ สี่ บี นี่ได้ สี่ บี กำลังสองนะคราวนี้เช็คพจน์กลางนิดนึงครับ ใกล้คูณใกล้ลบ b คูณ a เห็นไหมลบ ab ไกลคูณไกลลบ สี่ บี คูณ a ลบ สี่ เอ บี ลบ ab รวมกับลบ สี่ เอ บี ได้ลบ ห้า เอ บี เป๊ะเลยเห็นไหมแสดงว่าเราแยก factor ถูกต้องนะครับจากนั้นเนี่ยสองวงเล็บคูณกันเท่ากับศูนย์นะเหมือนเรามี x คูณ y เท่ากับศูนย์เนี่ยเห็นไหม x คูณ y เท่ากับศูนย์ จะได้ว่า x เท่ากับศูนย์หรือ y เท่ากับศูนย์นะครับ มันจะแยกได้แบบนี้นะอ่ะเนี่ยทบทวนให้ นะ สองวงเล็บนี้ก็เหมือน x กับ y คูณกันเท่ากับศูนย์ ได้ x เท่ากับศูนย์ก็คือจับวงเล็บแรกเท่ากับศูนย์ครับ a ลบ b เท่ากับศูนย์เห็นไหมหรือครับหรือเชื่อมด้วยหรือนะไม่ใช่และนะเชื่อมด้วยหรือนะ a ลบ สี่ บี เท่ากับศูนย์ เห็นไหมโอเคหรือนี่คือทำเสร็จแล้วก็เอาคำตอบมารวมกันโอเคไหม จากนั้นครับบอกพี่แก้ยังไงอะที่เหลือง่ายแล้วครับอย่างเช่น a ลบ b เท่ากับศูนย์เนี่ยย้ายลบ b ไปเป็นบวก b ได้ a เท่ากับ b คราวนี้ a คืออะไรอ่ะ a คือรากที่สามของสิบสามบวก x เอาแทนค่าลงไป a แทนกลับครับ เหมือนใช้มันเป็นทางผ่านเฉยๆนี่ใช่ไหมเออไปชิวๆนะครับนะเปลี่ยนแล้ว b คือใคร b คือรากที่สามของสิบสามลบ x แทนไป เห็นปะ easy นะ พอ a แทนคืนไปตัวนี้ b แทนคืนไปตัวนี้ ทั้งสองอันมีรากที่สามใช่ไหมครับซ้ายก็มีรากที่สามขวาก็มีรากที่สามเราใส่กำลังสามเข้าไปสองข้าง โอเคนะไปเลยจัดไป ยกกำลังสามสองข้าง นะรากที่สามโดนกำลังสามปุ๊บก็หลุดไปหายเกลี้ยงตัดกันโชเดเหลือ สิบสามบวก x ไอ้นี่รากที่สามก็เจอกับกำลังสามก็ตัดกันเชโดก็เหลือเป็นสิบสามลบ x จากนั้นไงอะพี่ย้ายลบ x ไปเป็นบวก x ด้านซ้ายได้ สอง x ย้ายสิบสามออกมาลบสิบสาม เนี่ยก็ตัดกันหมดไปเหลือศูนย์แสดงว่า x ตอบศูนย์ครับ ซึ่งถ้าน้องสังเกตดีๆเนี่ยศูนย์เป็นคำตอบคำตอบหนึ่งของสมการนี้นะ เออแต่ครับเขาบอกว่า จงหาจำนวนจริง x ที่ไม่เท่ากับศูนย์แสดงว่าเราแก้ x ได้ศูนย์เนี่ย ใช้ไม่ได้ครับ เพราะอะไรครับเพราะโจทย์กำหนดว่า x ต้องไม่ศูนย์ เห็นปะเออ เอาเราก็ฝากความหวังทั้งหมดไว้กับตัวนี้ละนะครับย้ายลบ สี่ บี ไปเป็นบวก สี่ บี โอเค ก็จะกลายเป็นอะไรครับ นี่เห็นไหมเออบอกพี่ทำไมต้องมาข้างๆด้วยพี่กลัวที่ไม่พอโอเคป่ะเออมาข้างๆนะเอา a แทนคืนครับ รากที่สามของ สิบสามบวก x สี่คูณกับ b แทนคืนครับรากที่สามของสิบสามลบ x ทำเหมือนกันเลยน้องครับยกกำลังสามสองข้าง วาบ วาบเห็นป่ะอันนี้รากที่สามตัดกำลังตัดกับกำลังสามนะเหลือเป็นสิบสามบวก x อันนี้หลุดง่ายดายเลย แต่อันนี้ดิน้องเฮ้ยดูดีๆกำลังสามต้องแจกให้สี่ด้วยและแจกให้รากที่สามนี้ดูนะพี่เขียนเส้นโยงสื่อสารเป็นการแจก เปี้ยงให้สี่เปี้ยงให้รากที่สามมันจะออกได้เป็นสี่ยกกำลังสามน้องจ๋าคูณกับรากที่สามของสิบสามลบ x แล้วทั้งหมดยกกำลังสาม เห็นเปล่า ที่เหลือนะครับเป็นการคิดเลขเฉยๆแล้วเพียงแต่ว่าการคิดเลขเนี่ยน้องรู้ไหมมันก็มีเทคนิค แล้วมาดูนะแล้วชอบแล้วก็เก็บไว้ใช้นะ อ้าวมาดูกันความหวังของคำตอบอยู่ที่ตรงนี้แล้วนะครับนะเพราะไอ้นี่มันใช้ไม่ได้ใช่ไหมเออโจทย์มันห้ามเป็นศูนย์นะ สี่กำลังสามเท่าไหร่ครับ บางคนมีนะสี่สามสิบสองไอ้นั่นไม่ใช่นะไอ้นั่นมันคูณกันถ้าสี่กำลังสามคือสี่คูณกันสามตัวครับ ได้หกสิบสี่นะเออเลขเยอะหน่อย นะครับ ไอ้นี่ก็ลอกมาก่อนสิบสามบวก x เท่ากับหกสิบสี่คูณกับไอ้นี่รากที่สามตัดกับกำลังสามเหลือสิบสามลบ x เห็นเปล่า จากนั้นเอาหกสิบสี่เนี่ยแจกแจงเข้าไป นะเออก็คูณเข้าไปทั้งสองตัวก็ได้เป็นสิบสามบวก x เนี่ยเท่ากับหกสิบสี่คูณกับสิบสาม แล้วลบกับหกสิบสี่คูณ x คราวนี้เด็กหลายคนน่ะพี่ว่า ส่วนใหญ่เลยแหละจะคูณใช่ไหม เลขเยอะนะเว้ย <laughs> บอกไม่เป็นไรพี่หนูสู้นะครับนะเลขเยอะก็สู้เพราะอีกนิดเดียวจะได้คำตอบแล้วลองไม่คูณไหมเออลองคำนวณแบบไม่คูณไหมเดี๋ยวพี่จะโชว์ให้ดู ดูพี่นะ ย้าย x ไปอยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นลบ หกสิบสี่ x ย้ายไปเป็นบวก หกสิบสี่ x อ่ะพี่จะช้าๆจาก x ตัวเดียวตรงนี้นะ บวกไปอีก หกสิบสี่ x เห็นไหมครับ x ตัวนี้คงไว้ และย้ายตัวนี้จากลบไปเป็นบวก สิบสาม ตัวนี้ครับย้ายมาลบครับมันจะกลายเป็นหกสิบสี่คูณกับสิบสามเพราะเมื่อกี้เราไม่คูณนะแล้วสิบสามย้ายมาลบ จากนั้นดูพี่เอ๋เด้ดูดิดึงตัวร่วมครับ เห็นเปล่าพี่ดึงสิบสามออกครับ เนี่ยไม่คูณเพราะพี่จะทำอย่างนี้ มันจะได้เป็นสิบสามคูณกับหกสิบสี่ลบหนึ่งหรือหกสิบห้า นะครับหรือใครจะมองแบบนี้ก็ได้นะบางคนแบบ หกสิบสี่คูณสิบสามลบไปสิบสามมันเหมือนกับ หกสิบสี่ เอ ลบ A อ่ะมันก็ได้ หกสิบสาม เอ ใช่ป่ะเออมองแบบนั้นก็ได้หรือดึงสิบสามออกแบบนี้ก็ได้ นะ โอเค อีนางฝั่งซ้ายก่อน หกสิบสี่ x บวก x ก็ หกสิบห้า x เห็นป่ะ หกสิบสี่ x บวก x หกสิบห้า x ไอ้นี่เหลือหกสิบสามไอ้นี่สิบสามไอ้นี่ x ไอ้นี่หกสิบห้าโอ้ยกระจอก x เดียวตอบ สิบสามคูณกับหกสิบสามครับ สิบสามคูณกับหกสิบสามครับและย้ายหกสิบห้าลงมาหาร เชโด เห็นเปล่า สุดท้ายเราก็ไม่คูณอยู่ดีครับ สิบสามกับหกสิบห้าเนี่ยเอาหกเอาเอาสิบสามตัดได้เอาสิบสามตัดได้นะเอาสิบสามตัดให้มันน้อยลงครับสิบสาม หนึ่ง สิบสาม สิบสาม ห้าได้หกสิบห้า เห็นป่ะ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเหลือแค่หกสิบสามหารห้าเห็นไหมฮะ หกสิบสามหารห้าก็ได้เป็นเท่าไหร่ครับ มาหารพร้อมพี่เลยมา ห้าสิบสองเป็นหกสิบ เหลือเศษสามใช่ป่ะใส่จุดเติมศูนย์เป็นสามสิบ ห้า หก สามสิบเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบแล้วครับ สิบสองจุดหกนั่นเองนะครับนะและนี่ก็คือทั้งหมดของข้อนี้นะจ๊ะ
ดูคลิปจบแล้วใช่ไหมครับน้อง ถ้าน้อง get แล้วก็ชอบเทคนิคดีๆแบบนี้ ไปต่อกันเลยในคอร์สตะลุยโจทย์สอวนคณิตศาสตร์นะครับ เทคนิคดีๆ มีแบบนี้อีกเพียบพี่มัดรวมไว้ พร้อมข้อสอบจริงที่เฉลยแบบไม่เหมือนใคร ถ้าใครยังไม่จุใจนะ เราไปอุ่นเครื่องกันต่อเลยนะครับ โดยการกด playlist ทางด้านขวาเลยครับน้อง